เมื่อนักเทควันโดท้าสู้นักมวยไทยครับ ในกติกาห้ามใช้ศอกครับ ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นที่ในรายการ World Series of Martial Arts ครับ ที่ประเทศอเมริกาครับ ปี 2538 นะครับ แหมข้อมูลให้มาเท่านี้นะครับ โดยที่เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับ ชุมพวง ชมภูทองครับ หนึ่งในตำนานของมวยไทยครับเจอกับคนนี้ไมค์ สเตดัมครับนักเทควันโด สายดำสามดั้งครับ มาถึงครับเปิดเพิงก็ถีบไปก่อนเลยครับ นี่แม้จะจัดที่อเมริกาครับ แต่ดูผู้สนับสนุนครับแหมพื้นเวทีนี่รีเจนซี่บรันดีไทยกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ครับ โอ้โหที่มุมนี้ก็ทิฟฟี่แผงสีเขียวครับเกือบลงไปตั้งคุ้มครับจังหวะนี้ครับแหมระวังครับ นี่ครับดูการถีบครับมีเทนโซพลาสด้วยนะครับ จังหวะนี้ถีบมาก่อนครับนี่ถีบแบบเทควันโดนะฮะกางเกงสีเหลืองครับโอ้โดนจับตีเขาครับแม่ทางด้านของชุมพวงครับ ชุมพวงกางเกงขาวครับไม้กางเกงสีเหลือง ในกติกานี้นี่ก็เหมือนกับคิกบ็อกซิ่งครับแต่ว่าคิกบ็อกซิ่งเมื่อก่อนนี้สามารถที่จะล็อกคอตีเขาได้นะครับห้ามใช้ศอกอย่างเดียวครับแหมแต่เจอนักมวยไทยทั้งทีแล้วเจอในรายการ World Series of Martial Arts ที่เป็นการเจอกันระหว่างศิลปะการต่อสู้หลายๆแบบเข้าด้วยกันนี่ไม่น่าห้ามเราใช้ศอกนะฮะแหม อ่ะไม่เป็นไรครับอ่ะมาดูกันไปว่ามันจะเป็นยังไงครับ มาครับเอาเดินเข้าหาครับแหมจะหมุนตัว back kick ครับแล้วดูฮะดูการตั้งท่าทางครับเจอเตะจอขาไปครับกับชุมพวงครับจับตีเข่าซ้ายครับแหมพยายามจะตุยท้องเรานะเจอตีเข่าเข้าไปผาง ตีเข่าซ้ายผางเข้าไปครับแหมครับ อือหือต้องสลัดหลุดออกมากันเลยทีเดียวครับแหมยังมี footwork ฮะยังมีเชิงอยู่นะครับ มีมาดมีมาดมาครับ ร้อยครับร้อยร้อยจังหวะนี้ครับ เดินขวาขวามาก่อนครับกระโดดเตะเข้ามาเลยทีเดียวครับ เจอแข้งซ้ายไปโอ้โหลงไปนอนหงายแลหวันครับ กรรมการกรรมการกรรมการนับครับต้องนับครับ จังหวะนี้แหมครับ แข้งซ้ายครับ โอ้โหผางเดียวครับ อือหือเทควันโดเป็นไงครับแหมเจอแข้งนักมวยไทยเข้าไปครับมาครับแหมฟื้นหรือยังครับ จังหวะนี้ครับ อือหือต้องเอาตัวรอดไปก่อนครับเอาเดินเข้าหาครับชุมพวงครับแหมจะ back kick มาเจอหมัดซ้ายไปครับ เวียงมาครับแล้วแทงเขาครับแล้วแทงเขาซ้ายผางเข้าไปครับ จังหวะนี้ ดึงมาครับ ในประวัตินี้บอกว่าคุณท่านชุมพวงครับแกเป็นมวยหมัดหนักนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้ขาใช้แข้งได้ดีเหมือนกันครับ อันนี้ต้องระวังครับมวยไทยเราครบเครื่องอยู่แล้วครับแหมแต่ห้ามเราใช้ศอกอย่างเดียวฮะไม่เป็นนะครับเตะเจาะขาไปครับชุมพวงครับเจอหมัดซ้ายมาครับจากนักเทควันโดเทควันโดว่ายน้ำมาเลยทีเดียวครับมาพยายามรัวหมัดขวาใส่ครับ ระวังครับดันออกมาก่อนครับแล้วยัดซ้ายใส่ครับผมจังหวะนี้แหมต้องถอยครับ โอ้โหดูแล้วครับผู้สนับสนุนนี่มีต้าเลยครับ เดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับถอยไปก่อนครับแหมเมื่อตอนแรก ๆ นี่ด้นเหลือเกินครับด้นเหลือเกินครับดนนี่แปลว่าโซนครับโอ้ยมาครับผมจังหวะนี้ครับเป็นฝ่ายเรานะเสียหลักครับ ลงไปนั่งเครงครับ แต่เป็นจังหวะเสียหลักครับเลยไม่ได้นับครับ โอ้โห ฟาดมาครับอ่ะหมดยกครับ ไปพักก่อนฮะ มาครับ ดูครับ ดูภาพช้าครับ จังหวะนี้ครับ นี่ครับ หวดแข้งขวามาครับ รับไว้ได้ครับ บังด้วยเข่านะเมื่อสักครู่ครับ มาครับเนี่ยหวดซ้ายไป โอ้ ผางครับ แหม น่าจะเข้าปลายคางหรือเปล่าครับ โอ้โห ลงไปครับ นี่คือนับแรกครับ โอ้โห มาครับ เจอกันต่อในยกที่ 2 ครับ มาเปิดก็ใส่กันเลยครับ อย่าไปรอช้าจังหวะนี้ โอ้ ดูอัปเปอร์คัตใส่ครับ เจอตีเข่าเราครับ หมัดกับเข่าใครมันจะแข็งกว่ากันครับ อัดหมัดใส่เราครับ แหม ยังไงครับ พยายามจะขวางไว้ พยายามจะขวางไว้ครับ เราเดินเข้าหา เรายังไงดีครับ เราผลักออกไปก่อน ซ้ายครับ ผางครับ เกือบครับ เกือบจะโดนบั่นเศียรครับผม จังหวะนี้ครับ ฉายไปครับ ฉาย ฉายไปว่าเกือบไปครับ ฉายไปครับ มาครับ จังหวะนี้ครับ แหม จะเข้าขวามา โดนซ้ายไปครับ เจาะขาครับ ขวามา โอ้โห ถีบแบบเทควันโดครับ นี่ครับ จังหวะสวยเหลือเกินครับ มาครับ เข้ามาครับ ยังไงครับ จับตีเข่าครับ ล็อกคอตีเข่า แหม ล็อกคอตีเข่าได้ก็ล็อกคอเลยครับ สลัดออกมาครับ ทางด้านของไมค์ครับ คุณชุมพวงครับ อุ้ย ขวามาครับ จับเกี่ยวขาแล้วเตะเข้าไปครับ แหม นี่ครับ เป็นไงครับ ได้อยู่ครับ จังหวะแค่แบบว่าเสียหลักล้มนะครับ ไม่นับครับ ไม่เป็นไร คุณชุมพวงเดินเข้าหาครับ คุณชุมพวงครับ แหม วิดีโอของแกหายากเหลือเกินครับ แหมครับ ซ้ายครับ จับตีเข่าซ้าย โอ้ แล้วลงไปทิ้งตัวครับ แหมครับ เลือกที่จะทิ้งตัวนะฮะ โอ้โห ยังไงครับ ซ้ายไปครับ ชุมพวงครับ หลุดไปนิดนึงครับ ชุมพวง ถอยครับ ไมค์ถอยครับ เอาไมค์เกียร์อาครับ เจอเข้ามาล็อกครับ จังหวะนี้ครับ ยังไงดีครับ จับตีเข่า อ๋อ มีตีเข่าเหมือนกันเลยฮะ แหม พยายามจะตีเข่าครับ แหม เทควันโด แหม มันต้องเจอเข่าไทยเราครับ แหม มันจะสู้ได้ไงครับ มันพยายามถีบครับ แหม ไซด์คิกครับ ไซด์คิก ถีบแบบเทควันโดครับ จังหวะนี้ครับ เข้าไปครับ ไมค์เจอหมัดขวาครับ ชุมพวง ชุมพวง ชมพูทองครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ขยับมาครับ เข้าช้าแล้วทีนี้ครับ ไม่กล้าเข้าแล้วฮะ มาครับ หมัดไม่โดนครับ วืดครับ วืดเซถลาครับ มาครับ หมัดแลกหมัดจังหวะนี้ จะเข้ามาถีบไม่โดนครับ หมัดซ้ายยิงไปก่อนครับ คุณชุมพวง ไมค์ว่ายังไงครับ ไมค์ครับ ไมค์หมัด แลกหมัดเจอหมัดครับ มาครับ แหม รุมสุมครับ รุมสุมครับ จังหวะนี้ครับ รุมสุมแปลว่ามันดูชุลมุนมั่วอุตลุดอะไรประมาณนี้ครับ จับตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้าย ผางเข้าไปครับ ผางเข้าไปครับ ถอยออกมาก่อนฮะ เข้ามาลุยกันต่อครับ เดินเข้าหา ขยับออกครับ แหม เกียร์อาครับ ไมค์เกียร์อา ไมค์เกียร์อาโดนเจาะขาครับ เตะคืนเหมือนกันครับ ถีบมาครับ ไมค์ครับ แหม รัวหมัดเข้าไป โอ้ ลงไปพับเพียบเลยครับ แหม นอนหงายแลหวันเลยทีเดียว ดูจังหวะนี้ครับ เตะหมัดซ้ายครับ ดูภาพช้าครับ แล้วหัวฮุกขวาเข้าไปครับ โอ้โห พับเลยครับ ตั้งคุ้มเลยครับ โอ้โห ตั้งคุ้มคาพื้นเลยครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โหครับ เป็นไงครับ เข้าเฝ้าพระอินทร์หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ ต้องขายฟันยางครับ โอ้ ฝาก